สวัสดีครับ สวัสดีครับวิธีติดตั้ง Chrome remote desktop นะครับ ครับ วิธีติดตั้ง chrome remote desktop ก็คือขั้นแรกก็ให้เราเปิด Chrome ขึ้นมานะฮะ แล้วให้เราไปที่สัญลักษณ์นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกขึ้นมาตามตามรูปเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่มี Chrome เราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา พิมพ์ว่า chrome remote desktop นะครับ chrome remote desktop แล้วก็ Enter นะครับ เราก็จะเห็นขึ้นมา เราก็คลิกเปิดขึ้นมานะครับ เปิดเสร็จปุ๊บ เราก็เพิ่มใน Chrome เครื่องหมายบวกด้านขวามือสีน้ำเงินนะครับ พอเพิ่มใน Chrome ขึ้นมาเสร็จ เราก็กด Add นะครับ พอหลังจากกด Add เสร็จปุ๊บ จะมีสัญลักษณ์ Chrome ขึ้นมานะฮะ ให้เราคลิกเข้าไปเหมือนจะเสร็จแล้วนะ แต่ยัง ให้เราคลิกเปิดแท็บเข้ามานะครับ พอคลิกเปิดแท็บ Chrome เข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็คลิกเปิด Chrome ขึ้นมานะครับ ให้เรากดยอมรับ Continue เท่านี้เองครับ ก็เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ Chrome Remote Desktop ได้ ในกรณีที่เราจะนั่นเราก็กดว่าแชร์เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ